ราคาคันนี้อยู่ที่ 199,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ 3,500 บาท 84 งวดเท่านั้นครับ สวัสดีครับผมเซลล์สีฝ่ายขายของเต็นท์บุเจริญยนต์สาขาวรินทร์นะครับวันนี้ผมมีรถราคาถูกเป็น Mazda 2 โฉมเก่าปี 2012 ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ 3,500 บาท 84 งวดเท่านั้นครับผมทางร้านก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าที่กำลังหารถไม่สะดวกมาที่ร้านช่วงนี้เต็นท์ก็จัดโปรจองเพียง 77 บาท สามารถทำสัญญารอทำสัญญาได้ที่บ้านเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าชมในส่วนของตัวรถนะครับซึ่งด้านหน้าก่อนก็รถคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับออกศูนย์ตั้งแต่แรกก็คือเพิ่งมีเจ้าของมือเดียวป้ายแดงก็เจ้าของรถรักษาสภาพรถดีมากนะครับซึ่งสีก็ยังไม่เคยทำสีครับรถคันนี้ได้เดิมมากซึ่งในส่วนของตาไฟก็ยังใสนะครับไม่ คือยังไม่หมองนะครับผมคือเจ้าของรักษาดีมากอาจจะดูแลอยู่เป็นประจำแล้วก็ในส่วนของคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับเดิมจากโรงงานนะครับไม่ใช่ล้อกระทะ ครับผมยางก็เปลี่ยนใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าดูในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเลยเนาะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเบาะจะได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับผมรักษาความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมครับผมกุญแจก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับก็มีให้2ลูกก็คือลูกสำรองดอกหนึ่งแล้วก็ลูกกุญแจรีโมทอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งข้างในให้ดูนะครับลูกค้า ก็ในส่วนของคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีดครับผม ผมจะพาชมในภายในนะครับซึ่งรถก็คอนโซลยังใหม่มากนะครับผมก็คือยังสีดำสนิทเหมือนยังใหม่ครับยังไม่แตกยังไม่ด้านแล้วรถคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่ารถคันนี้ก็ออปชั่นมีพอมีมาให้นะครับก็แอร์แบ็กมีทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็มีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยนะครับผมซึ่งระบบนิรภัยพวกถุงลมก็ยังครบทุกอย่างนะครับ และในส่วนของพวกนี้ก็สะอาดใหม่นะครับ ยังสะอาดใหม่ใหม่ๆเลยครับผมเจ้าของรถรักษารถดีมากครับผมสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 183,780 กิโลนะครับผมก็ยังถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับปี 2012 และในส่วนของออปชั่นก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยก็เป็นแอร์ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นปรับมานี้เป็นเย็นด้านนี้ก็จะเป็นร้อนนะครับในส่วนของ Mazda เขาจะเป็นกันแบบนี้นะครับผมมีอยู่4ระดับเครื่องเสียงอะไรก็ยังเปิดใช้ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่ก็จะเป็นส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เบาะหนังก็ยังดำสนิทสะอาดนะครับผมซึ่งยังไม่มีรอยแตกก้านอะไรใด ๆ นะครับ ซึ่งได้เบาะเดิมๆเลยครับผม ก็ทางด้านหลังตรงนี้เจ้าของดูแลดีมากนะครับผมกว้างอยู่นะครับ นั่งก็สบายอยู่ครับผมนั่งได้ประมาณ 2-3 คนทางด้านหลังนะครับ ผมจะพาดูในส่วนของด้านหลังของ Mazda นะครับ ก็จะเปิดกันตรงนี้นะครับ นี้ปุ๊บ ก็ซึ่งจะเปิดตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็จะมีตรงที่เปิดทางด้านหน้าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาดูนะครับ คือ ทางด้านหลังของ Mazda นี่จะใส่ของได้เยอะมากนะครับ ก็คือกว้างครับผมเยอะพอสมควร แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่ที่จะให้ลูกค้าไปก็ ให้ครบทุกอย่างนะครับ เหมือนออกป้ายแดงก็คือทั้งมีทั้งยางอะไหล่มีทั้งบล็อกขันล้อ มีแม่แรงอะไรให้ลูกค้าครบทุกอย่างเลยครับผม ก็อะไรที่ขาดเหลือเราก็หาให้ครบทุกอย่างนะครับ พร้อมลูกค้าใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นสภาพห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ ซึ่งก็ยังใหม่นะครับทำความสะอาดแล้วอย่างดีนะครับ ซึ่งจะดูได้ก็คือตาม อย่างเงี้ยครับผมก็คือสีก็ยังเป็นสีเดิม น็อตเดิมๆ ตรงจุดตรงนี้ อย่างเงี้ยก็คือยังเป็นแบบก็คือยังเป็นกิฟเดิมเลยครับผมที่ติดอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ารถยังไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชน ในส่วนของห้องเครื่องเราก็ล้างให้เสร็จเรียบร้อย ก็คือไม่ได้ล้างด้วยน้ำนะครับ ล้างด้วยน้ำยาก็คือทำความสะอาดแบบเช็ดเช็ดเอาในส่วนของแบตก็เปลี่ยนใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าพร้อมเอาไปขับไปขี่ให้สมบูรณ์สมบูรณ์ได้เลยครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจก็คือรถคันนี้ก่อนส่งมอบเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้จากศูนย์นะครับผมก็คือเป็นของศูนย์เลยน้ำมันเกียร์ครับผมสำหรับใครที่สนใจ Mazda 2 คันนี้นะครับ ปี 2012 ราคา 199,000 บาท ผ่อน 3,500 บาท 84 งวดนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆ จองเพียง 77 บาท สามารถรอทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะครับ ในส่วนใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ inbox เข้ามาได้เลย หรือติดต่อโทรหาผมได้ที่เบอร์ 092-551-2121 ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วก็รอติดตามดูว่าผมจะมีรถคันไหนมานำเสนอให้ลูกค้าชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณครับ